เนี่ยเราด้านบนเราจะเอาจะเอายาวขนาดไหนเอาเบอร์สามหรือเบอร์สองดี
ครับ เบอร์สองนี่คือกลางๆเนาะเบอร์สอง
เอาเบอร์สองครับ ครับกลางๆนี่ดูครับเบอร์สอง
ถ้าเบอร์สามก็จะยาวไปอ้าวโอเคจัดไปเลยอาจารย์
ลุย
ครับลุยเลยครับ
ก็เหมือนที่ผมบอกกันแหละครับ การตัดผมด้านบนนักเรียนเนี่ยตัดก่อน
ครับ
คือหนึ่ง ให้มันได้ฉากอย่างนี้นะ
ครับ
ดูนะครับดูนะ
ครับ เอามือทำฉากไว้
แต่แต่แต่เราไม่ใช่แนบอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าแนบอย่างนี้มันจะสั้นไปเป็น skin box
ครับ
ถ้าอย่างนี้เป็น skin box อย่างนี้เป็นทรงนักเรียน
ครับ
ดูนะฮะแล้วด้านบนนี่ก็เอาติดหนังศีรษะเลย
ครับ
ขยับขยายออกมาครั้งละหนึ่งเซน ขยายไปซ้ายทีขวาที
ครับ
ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที นี่คือทรงนักเรียนเบอร์หนึ่งนะครับที่ผมตัดแบบนี้ทรงเดิมเขายังมันยาวมาก
ครับ ครับ
นี่ขยายออกอย่างนี้ให้มัน
เอาเบอร์สองไถก่อนเลยเนาะอันนี้ไถเลย
เอาเบอร์สองแนบติดหนังตรงนี้เลยนะนี่นะอย่างนี้นะ
ครับเอาดูชัดๆเลยนะครับนี่ดูชัดๆเลย
ดูชัดๆเลยนะครับนี่ปื๊ด ดูเลยนะฮะดู ทีนี้ ด้านหน้านี่เขาบอกว่าไม่เอาออกมากเขาเอาแค่เบอร์สองก็อย่างนี้ครับนี่
นิดเดียวนะนิดเดียว
ธรรมดา นิดเดียวนี่อย่างนี้อย่างนี้นี่
นิดเดียวไปเล่นของเขามากไม่ได้เดี๋ยวจะหมด
ไม่ได้ นี่นะครับมันจะหมดแค่เบอร์สองแหละครับนี่
ครับ ครับ
ทีนี้เรามาดูว่าจากเบอร์สองเสร็จ เราได้ฉากแล้วดูนะฮะ
ครับ
คำว่าฉากนี่คือตรงนี้ดูฉากไหมครับนี่
ครับ
นี่คือเดินนี่คือเดินเครื่องไปนี่เอาฉากตรงนี้ปุ๊บ
เอาฉากมาตั้งเลยเนาะ
ครับวางฉากทีนี้เราเปลี่ยนเป็นเบอร์เบอร์หนึ่งครับ
ครับ
ดูนะฮะ
เบอร์หนึ่งมาจัดตรงไหนเบอร์หนึ่งข้างเลยหรือเปล่า
เบอร์หนึ่งมา ข้างครับดูตรงนั้นแหละครับ
ข้างอ้าวอ้าวอ้าวด้านนี้เลยเบอร์หนึ่งมา
เบอร์หนึ่งมา คำว่าฉากคือ นี่เก้าสิบองศาใช่ไหม
ครับคือการตั้งฉาก
นี่ตั้งฉากทีนี้เราเอาตรงไหนเป็นแบบ
ครับ
คือหนึ่งเราถลกหนังขึ้นมาดูมุมมุมของหน้าผาก
ถลกหนังแบบหนังสัตว์เลยหรือเปล่า
เอามือดึงหัวขึ้นมาแค่นี้
อ่าโอเคไม่ต้องตลก
พอเรามองเห็น
อาจารย์พูดซะน่ากลัวเลย
พอเรามองเห็นนะดูนะเบอร์หนึ่ง
ลูกค้าจะตกใจซะก่อน
เขาบอกว่าศูนย์นักเรียนเบอร์หนึ่งนี่คือเบอร์หนึ่งนะครับ
อ่าเบอร์หนึ่งอ่าถูกต้องครับเอาเบอร์หนึ่งจัดไปเบอร์หนึ่ง ไถแล้วก็เอามือรองไว้เงี้ย
ให้ให้ดูตรงมุมหน้าผาก
อ่าอ่าดูตรงมุมนี้สำคัญมากเลยนะตรงนี้
ตรงนี้ครับนี่ดูตรงนี้นี่ตรงนี้มุมตรงนี้ถ้าเกินมุมไปก็มันเลยไปแล้วเนี่ยอ่า
โอเค ไม่ได้ไม่ได้จะเป็นทรงนักเรียนแบบล้นๆแล้วเนาะยังไง
เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่ง ล้นๆไม่ได้อันนี้เบอร์หนึ่งเห็นไหมครับ
อ่าอันนี้ทรงนักเรียนเบอร์หนึ่ง
มันก็จะมาตั้งฉากกับส่วนที่เราขึ้นไว้ข้างบนนี่เห็นไหมครับ
ครับ
นี่มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมตั้งฉาก
ครับ
วางไว้ก่อนดูนะดูวิธีตัด
ครับ
ดูนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ปืด
อยู่ในจุดเบอร์หนึ่งให้อ้อมเลยเนาะ
ขับชุดให้อ้อมเลยถ้ามันไม่เข้าก็ปัดผมลงมา
ครับ ถ้าจะทำง่ายๆก็คือเราก็เล่นนี่ก่อนเนาะแล้วค่อยมาไถล่าง
ครับเล่มนี้ไปก่อน ครับผม
อ่าเนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม
คนที่หัดใหม่ก็ดูตรงนี้เนาะ
ดูตรงนี้ครับเนี่ย
ดูตรงนี้ให้ง่ายๆเลยนี่ไถตรงนี้ขึ้นไปเลย
ครับนี่ดูแล้วหันมาดูชัด
อ่าอ่ามาด้านนี้ดูครับ
ๆดูฝั่งนี้
ครับ
นั่งตรงๆนะครับสังคมไม่ก้มหน้านั่งตรงๆ
สังคมก้มหน้าคือการเล่นโทรศัพท์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ พอเราดูมาให้มันได้ฉากอย่างนี้เห็นไหมครับปึ๊บเบอร์หนึ่ง ปึ๊บนิ้วมือเราจะเตาะลงมานิดนึง
ครับ
นี่ดูมาดูมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันดูนะฮะ
อืม ทำเหมือนกันเลยนะ
ดูดูจากมุมหน้าผาก
ให้ตั้งฉากไปเลย
ดูดูจากมุมหน้าผาก
ครับ ต้องเอาให้เหมือนฝั่งโน้นเนาะ
ก็เหมือนเลยมุมมุมฝากมุมหน้าผากจะเท่ากันทั้งสองข้าง
ครับ ครับ
ดูเหมือนจะง่ายนะแต่จะลองทำดูเถอะครับผมหยิกผมหยิกตัดมากเลยตัดหยองเนี่ย
ดูเหมือนก็ง่าย ครับ ครับ ทรงของพ่อหยิก
ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ทนมากตกไปสองครั้งยังไม่แตกเลย
เมื่อกี้ก็ตกนะยังซ่อมได้นะไม่น่าเชื่อเลยของวอนใช่ไหมครับ
ของวอนตาอ้อนเก่งมาก
ของวอน
<laughs> ฟันเบี้ยว
เก่งมากที่ทำหล่น
ฟันเบี้ยวไปทั้งนั้น
อือผมคิดว่าไม่รอดแล้ว
<laughs> ผมก็ซีเรียสไปเลยแหละว่าถ้ามันแตกมันไม่แตก
ครับวอนยังใช้ได้อยู่นะครับทนจริงๆครับถ้าเป็นอันอื่นน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ
อืม น่าจะตัวนั้นพังหมดแล้วถ้าเป็นพวกนั้น
ใช่เพราะว่าอันนี้วัสดุเขาจะทำแข็งหน่อยหนึ่งของวอนแต่มันค่อนข้างจะแพง
แข็งครับครับ ตกสามพันนะครับถ้าเป็นพวกปรับถอยหน้าถอยหลังไร้สายอ่ะ
ครับ
แต่สมัยก่อนเจ็ดร้อย
ครับสมัยก่อนนี้นานมากแล้วนะ
สมัย สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
กี่ปีแล้วตัวนี้ใช้มากี่ปีแล้ว
สองพันห้าร้อยยี่สิบสามอ่ะตัวนี้
สองพันร้อยยี่สิบสามกี่ปีแล้วอ้าวมาแล้วมาอีกสองคนเนี่ยมาอีกสองคน
ไม่อดเลยเลยครับ
ครับมาเยอะเลยวันนี้
ทีนี้พอเราพอเราได้เบอร์หนึ่งเสร็จนะดูนะครับนี่
ครับ ครับ
เบอร์หนึ่งให้หมดเลยเห็นไหมครับ
ครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขยัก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 เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขยักขยัก เบอร์หนึ่งก้มลงนิดนึงเออ
อันนี้ไปเปลี่ยนเบอร์หนึ่งมาแล้วเนาะ
เปลี่ยนมาตั้งนานแล้ว
พอเปลี่ยนมาตั้งนานแต่ผมไม่รู้ไงอ๋ออ๋อเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นบอกมาแล้วบอกมาแล้ว
เออเปลี่ยนมาตั้ง ครับบอกแล้ว
เบอร์หนึ่งมานะครับ
ครับนี่พักก่อน เก็บขอบอย่างนี้เลยนะฮะ
เก็บขอบนะครับลบขอบนะครับเมื่อตั้งฉากแล้วก็ลบขอบ
ลบขอบโดยใช้หวีใหญ่ให้ได้ตั้งฉากเอาแนวสั้นทั้งสองข้างรวมกันแล้วมันจะลบพอดี
อ่าวิโต้ ครับอันนี้วิชาการเลยนะไม่ใช่วิชาเกินวิชาควรละอ่า
อืม ไม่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 
เอาวิชาการให้
ใครจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรผมก็ขอบคุณนะครับ
ครับ
คนเก่งคือคนที่ไม่เก่งมาก่อนนักวิทยาศาสตร์สำเร็จโดยการทดลอง
คนคนที่ประสบผลสำเร็จคือคนที่เคยล้มมาก่อน
เคยล้มมาก่อน
แล้วก็ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้แล้วก็เดินต่อ
แล้วก็เดิน แล้วก็แข็งแล้วก็แข็ง
แล้วก็วิ่ง
แล้วก็วิ่ง
ใช่
แล้วก็แข็งถ้าคนไม่เคยตายลองตายดูก็ได้มันก็ไม่ฟื้นครับ
อาจารย์อ้อนเนี่ยพูดประหลาดนะครับผมนี่ครับ ไม่เอาครับอันนี้ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าตายไปอยู่ที่ไหนเพราะคนที่ตายก็ไม่ได้มาบอกครับ
<laughs> มันมันก็ไม่ได้มาบอกครับ
ครับเขาไม่ได้มาบอก
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
พอคนบอกเขาจะมาบอกสักหน่อยก็หาว่าผีมาหลอกนี่ก็กลัวกันใหญ่เลยอย่างเงี้ย
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องนี่
ครับกลัวผีกันไปอืม
ชโลมอย่างนี้ครับเข้าเรื่องแล้วครับนี่
เอาเข้าเรื่องครับ
ชโลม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 ไปให้มันให้ส่วนที่เป็นขาวดำกลมกลืนนวลขาวนวลกลมกลืนดำขาวดำกลมกลืนนวลอย่างนี้
จะรวมไปเนาะ อ่าให้เข้าให้เข้า มันคล้ายกับ ลานบินอเมริกันเลยนะอาจารย์คล้ายเนาะอันนี้เขาเรียกอะไร
สมัยก่อนเรียกอย่างนั้น
ลานบินอเมริกันนะ
แต่สมัยนี้ก็เรียกทรงนักเรียนเบอร์หนึ่ง
เอาทรงนักเรียนเบอร์หนึ่งแต่มันก็จะคล้ายกันนะเนาะ
ครับ ถ้า ถ้าสมัยก่อนก็อเมริกันบาง
อืม
ถ้าสมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วก็ยังอเมริกันบางเหมือนเดิม
เออ
ทรงมัน
แต่ตอนนี้เป็นนักเรียนเบอร์หนึ่งทรงนักเรียนเบอร์หนึ่ง
ครับผม เพราะมันมีบล็อกถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็นักเรียนบล็อกเบอร์หนึ่ง
ครับ ทีนี้ก็เกลาเนาะเกลา
ผมผมผมหยิกดัดโศกเกลาเกลาแต่งขอบไม่ต้องโดยไม่ต้องใช้มีดโกนก็ได้ทำอย่างนี้
ครับ แต่งขอบเนาะอ่าเราแต่ง
พอทรงนักเรียนเนี่ย ให้มันมีจรนิดๆแล้วก็ให้มันโค้งนิดๆอย่างนี้ แล้วก็มากึบอย่างนี้เนี่ย
อืม ครับ
ทำเส้นให้เขาสักนิดนึงอย่างนี้แล้วเราลากขนอ่อน
ทำเส้น
แล้วก็เอาเอาปัตเตอร์เลียนตัวนี้เก็บขนอ่อนก็ได้
อืม
ไม่ต้องใช้มีดโกนเนี่ยอย่างนี้
ครับเพราะเด็กเล็กบางทีเด็กเล็กก็ไม่จำเป็นอะไรมากครับ
ให้มัน ไม่ต้องไม่ต้องใช้มีดโกนเขาทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ ตัวนี้สามารถเก็บ
อืมทำเก็บแทนเด็กได้สำหรับช่างผู้หญิงเนี่ยจะต้องชอบทำแบบนี้
เก็บขน อืม ครับ
เราก็เราก็ชอบทำเหมือนกันเพราะไม่ต้องใช้มีดโกนมันบาดมันอันตราย
ใช่ครับ
นี่ทำอย่างนี้ปึ๊บ แต่งอย่างนี้อันนี้ก็แต่งแต่งแต่ง แล้วก็ด้านนี้ก็ดันดันขึ้นสักนิดนึงอืม อืม
ด้านหน้าด้านอะไรเช็ดยังไงครับอาจารย์
ด้านหน้าก็เทสอย่างนี้แหละครับเนี่ยตีเส้นให้เขานิดนึงเพราะตรงนี้ผมมันหยิกหยองเราก็ทำอย่างนี้
อ่า อ่าฮะ
ทำให้พอรู้เป็นแนว พอเห็นเป็นแนวเป็นแนวของมุมหน้าผากอย่างนี้
อืมอืมเป็นแนวเนาะ
ส่วนหยิกก็ปล่อยเข้าไป ส่วนที่ทำให้เสมอเราก็ทำอย่างนี้
ครับ ครับ
นั่นมันจะเข้าเส้นมันเห็นไหมครับ
retest retouch
อืมมี test retouch ปึ๊บแล้วก็ดูให้เสมอตรงนี้นี่นิดนึง นิดนึง อืม นี่ ปื๊ดเอาสรุปแล้วครับจบ เสร็จแล้วเนี่ยส่งนักเรียนเบอร์หนึ่ง
เสร็จเลยครับทรงนักเรียนเบอร์หนึ่งโอเคเลยครับเยี่ยม
อ่าดูดูปึ๊บ
อาจารย์อ้อนกันงา
ปึ๊บปึ๊บดูข้างหลังปึ๊บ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 
ครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ